ดึกดื่นกับบ่หลับบ่นอนเทละแม่เนื้ออ่อนของอายใส่ว่าเจ้าสิไปเฮ็ดงานแต่เช้าคือจังว่าสิฟ้าวเข้านอน
งานนะครับผมวันนี้
ตอนนี้ก็ตี 3กว่าแล้วเบิ่งสถานะเจ้าแม่นบ่
Isuzu D-Max นะครับ 2005นะครับ
บอกอายว่าสิฟ้าวเข้านอนตอนนี้หอนาฬิกาผู้ใด
ก็จัดท่อสูตรลงหน้าเพลานะครับเดี๋ยว 304 แท้ทั้งลำนะครับ ขอสูตรลดการรอรอบนะครับ
ทักไป คุยบ่อ่านหากเจ้ารำคาญก็บอกอาย
เสียงเดินเบา เพราะๆนะฮะ
เคยเห็นเจ้าโพสเจ้าเพ้อหากเขานอนให้สิบ่แม่น อายกับคนเดียวหัวใจใต้ข้อความว่าไม่มีแฟน
มีรับประกันนะครับ 304 แท้ทั้งลำนะครับ คอเติมลวดนะครับอย่างหนานะครับ
มันคงสิบ่แม่นอายดอกแม่นบ
ก็มีรับประกันให้ ตลอดอายุการใช้งานนะครับ
่
ดูแลให้ตลอดนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงกันนะ
ทุกข้อความที่เจ้าโพสต์เจ้าแชร์ บ่ได้สื่อความหมายฮอดอาย ทุกข้อความที่อายตามโพสต์ไล กำลังจิตใจ ทุกข้อความเต็มอยู่หน้าวอ การส่งฮอดผู้ใด